วันนี้เราจะมาล่าสวายน้ำแดงด้วย แฮนด์ไลน์นะครับ ใส่เดี่ยวนะครับ คันเบ็ดไม่เกี่ยวนะฮะตกสวายน้ำแดงด้วยแฮนด์ไลน์
คือสาย เอ็นน่ะมันจะมี2ช่วงสาย main เนี่ย100 ปอนด์
โอ้โหสาย main 100 ปอนด์
ที่ว่าต่อจากสาย main อ่ะ
โอ้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะฮะ
เขาจะเรียกว่าสายน้ำจะต่อจากสาย main มาทั้งหมดอ่ะ7 วาตะกั่วเนี่ยลูกบิดกุญแจ
เจ็ดเข้ลูกบิดกุญแจมาหล่อเหยื่อเด็ดนะครับ นอกจากขนมปังนะฮะก็มี
ข้าวอัด
การหุงไงอ่ะเขาอัดทำยังไงใช้ประมาณกี่ก้อนต่อหนึ่งรัน
4 ก้อนเห็นป่ะเห็นป่ะอุ้ยขาวิ่งขาวิ่ง ขาวิ่ง
โอ้ยสู้สู้สู้ นี่นะครับ การต่อสู้ระหว่าง คนกับปลาที่แท้จริงนะฮะ ได้เกิดขึ้นแล้วโอ้โห สวัสดีครับ พบกับผม JarnBee_channel อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะผมก็อยู่ที่ เจ้าพระยานะครับ เจ้าพระยาจังหวัดปทุมนะฮะ ถ้านึกถึงเจ้าพระยาก็ต้องนึกถึงไตเตนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นฤดูกาลน้ำแดงนะครับ นี่นะครับ น้ำแดงแบบนี้เป็นไปอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากสวายน้ำแดงนะฮะแต่วันนี้นะครับ คันเบ็ดไม่ต้องนะครับ ดู ไม่เอาคันเบ็ดมานะครับ วันนี้เราจะมาล่าสวายน้ำแดงด้วย แฮนด์ไลน์นะครับ ใส่เดี่ยวนะครับ คันเบ็ดไม่เกี่ยวนะฮะเราไปดูนะครับว่าการตกแฮนด์ไลน์สวายน้ำแดงนะครับ แบบโบราณโบราณโบราณเลยนะฮะคือสู้กันด้วยพละกำลังนะครับ ตัวต่อตัวเลย ไม่มีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตามไปดูกับผม ตกสวายน้ำแดงด้วยแฮนด์ไลน์ยู เนี่ยครับกัปตันไต่ของเรา เย้ ว้าว รถเครื่องมันแรงเครื่องมันแรง ก็เป็นการตกปลาที่แปลกๆนะฮะไม่มีคันเบ็ดนะครับ วันนี้ไม่ได้พกคันเบ็ดมาสักคันเดียวนะครับ ไม่ได้อุปกรณ์อะไรมาเลยดีกว่า ใช้อุปกรณ์ของน้องเต๋นะครับ ก็เขาเป็นมืออาชีพนะ อยู่ที่สายน้ำเจ้าพระยาปทุมแห่งนี้นะครับ ไป ก็การหาหมายตกปลาสวายน้ำแดงนะครับ มันไม่มีหมายตายตัวนะ ไม่ใช่ว่าแบบจุดนี้เคยเจอประจำแล้วมันจะอยู่ประจำทุกปีอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องล่องเรือหานะครับ ก็วิธีการดูนะครับ ก็ถ้าเป็นคนชำนาญพื้นที่ก็จะรู้นะครับ ตรงไหนเป็นร่องน้ำลึก แล้วก็เป็นจุดที่น้ำเชี่ยวน้ำผ่านนะครับ มันก็ไม่เสมอไปแต่ก็คือเป็นจุดที่เราจอดเรือ
นี่ นี่ขึ้นทางหัวเรือเห็นปะ
รอขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วเหรอ เราก็ดูจุดที่มันมีตัวขึ้นนะครับเฮ้ยอันนี้คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็นสวายวัดมาปนไหม
มันก็มีเพราะว่ามันตื่นน้ำแบบทั่วไป
เหรออ๋อมันเป็นสวายตื่นน้ำ อ่ะอธิบายก่อนก็สวายน้ำแดงคืออะไร
ก็คือ สมมติว่าพอถึงฤดูอ่ะพอน้ำมันหลากปุ๊บอ่ะปลามันก็จะสวนขึ้นไปไข่ข้างบนไง
อ๋อจับคู่ผสมพันธุ์อ๋อ
มันคือมันก็จะว่ายสวนขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือ
อ่าใช่
ก็คือปนหมดเลยปลาทุกจักที่มันอยู่ท้ายน้ำ
ใช่ ใช่ใช่มันก็จะว่ายสวนขึ้นมาหมด
เป็นประมาณนี้นะเนี่ยแหละคือที่มาของสวายน้ำแดงนะครับก็คือ รวมพลวางไข่ขึ้นต้นน้ำว่างั้นเถอะคล้ายๆปลากระสูบอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ หาจุดที่มันเจอปลาขึ้น หนึ่งตัวสองตัวนะครับแต่มันดูยากนะครับมันไม่ใช่ขึ้นแบบจุ๊บจับจุ๊บจับเหมือนน้ำเดือดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับขึ้นเบาๆแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นทีๆนะครับแต่ถ้าเกิดเจอหนึ่งตัวนะครับมักจะมีมันเป็นฝูงอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับมันย้ายถิ่นเป็นฝูงนะฮะถ้าจุดนี้ไม่ดีไม่เจอเราก็ ย้ายไปเรื่อยนะครับปลาที่เราจะเจอในการตกครั้งนี้ที่มีโอกาสเจอนอกจากสวายนะครับก็มีสวายละหนึ่งเทโพนะครับสายยูปลาหนังนั่นเองนะครับสังวาสวังอะไรทั้งหลายแหละนะครับที่เป็นปลาหนังแต่พวกปลาเกล็ดจะไม่ค่อยเจอเนาะ อ่ะเดี๋ยว หาจุดหย่อนเบ็ดแล้วมาเจอกันอีกทีนึงอันนี้ก็อธิบายเรื่องสวายน้ำแดงก่อนว่ามันเป็นมายังไงนะฮะวิธีที่มันขึ้นย้ายแล้วทำไมเราต้องตกฤดูน้ำนี้นะ อุปกรณ์ในการตก แฮนด์ไลน์นะครับคือเป็นการเกมของลูกผู้ชายนะครับคือหมัดต่อหมัดนะครับ ไม่มีคันเบ็ดมาช่วยเหลือนะครับก็ให้ไต่เตะอธิบายน้องเตะอธิบายนะครับว่าใช้อะไรบ้าง
ไม่มีตัวช่วย
เริ่มต้นเลยก็ต้องมี สายเอ็นนั่นแหละ
อ่าสายเอ็น
สายเอ็นเป็นอะไรเราจะม้วนใส่โลแบบนี้ไว้หรือจะใส่ขวดก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่
อ่า คือสาย เอ็นน่ะมันจะมีสองช่วง
สองช่วง
ก็คือช่วงแรกอ่ะมันเป็นสายเมนใช่ไหม
อ๋อ
สายเมนเราเนี่ย
ดูหน่อยดูหน่อย
สายเมนเนี่ย100 ปอนด์
โอ้โหสายเมน100 ปอนด์
สายเมน100 ปอนด์
ใส่ไว้กี่เมตรสายเมน
ประมาณ60-70 เมตรพอละ
6-70แล้วก็คือสายแล้วทำไมต้องมีลูกปัดนี่คืออะไรเดี๋ยวเนี่ย
ลูกปัดเนี่ยคือสมมติว่าเรามีตะกั่วไง
ลูกปัด
ตะกั่วเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือตะกั่วนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเอาสายหน้าก่อนแล้วเอาชุดสายหน้าก่อนแล้วสายสำรองที่ว่าต่อจากสายเมนก็คือ
อ่า ที่ว่าต่อจากสายเมนอ่ะ
โอ้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะฮะ
เขาจะเรียกว่าสายน้ำ
สายน้ำอ๋อนี่คือศัพท์ของ
อ่า อ่าศัพท์ของประมงพื้นบ้านเลยเขาเรียกว่าสายน้ำ
ประมงพื้นบ้าน สายน้ำ
ก็คือสายน้ำอ่ะจะต่อจากสายเมนมาทั้งหมดอ่ะ7 วาคือ 7 วาเราเนี่ย
เจ็ ดอันนั้น วาก็ประมาณกี่เมตรอะรวมแล้วทั้งหมด
อืม วาหนึ่งก็ประมาณน่าจะ2 เมตรป่ะ
ประมาณ
ประมาณนั้นประมาณ2 เมตรวาหนึ่ง
ก็คือ14ประมาณ15 เมตร
อืม7 วา
เพื่ออะไรอ่ะทำไมต้องมีสองสายอ่ะ
เพื่อที่ไม่มีสองสายนี่คือสมมติว่า พอเราทิ้งพอเราวางตุ้มลงไปอย่างงี้ใช่ป่ะวางตะกั่วไปอย่างเงี้ย สายตัวเนี้ยมันจะผิว
อ๋อคล้ายๆกับชิ่งหน้านั่นแหละ
คล้ายๆชิ่งหน้าแต่มันยาว
ก็คือใช้ชิ่งหน้ายาวอ๋อไม่น่าล่ะคันเบ็ดใช้ไม่ได้เพราะเหตุนี้นะครับเพราะชิ่งหน้าโคตรยาวนะครับ
มันยาว ใช่ใช่
ก็คืออ่ะสายเมนประมาณ100 ปอนด์ไอ้สายเมนสายในลอกอ่ะคือสายในโลสาย
สายในโลอ่ะ
สายหน้าโลเลยอ่ะสายแบบ สายแบบสายลากอ่ะประมาณ100 ปอนด์นะครับทำไมถึงต้อง100อ่ะ เพราะ
ไม่เจ็บมือ
เวลาเราสาว
มันจะไม่เจ็บมือ
อ๋อจับถนัดมือ
ถนัดมือเนี่ยจับพี่จับดูมันจะแบบ
มันจะเต็มไม้เต็มมือ
ถนัดเลยอ่ะใช่มันจะไม่เจ็บ
แล้วก็ไม่ลื่นด้วยไหม
ใช่ เวลาแบบสู้กับปลามันจะไม่เจ็บ
คือถ้ายิ่งสายยิ่งเล็กมันจะบาดมือเราประมาณนี้นะครับถามว่า แล้วก็มันต้องสู้กับแรงน้ำนะเพราะว่าตะกั่วนี่ก็ น้ำหนักนี่คือแบบเล่นกล้ามได้นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับชุดตะกั่วทำยังไงเอ้า
ตะกั่วสมมติว่าเวลาเราปล่อยเหยื่อไปปุ๊บตะกั่วน่ะจะตามไปทีหลัง
ตะกั่ว
ก็คือตะกั่วน่ะเราจะมาเอาไว้ตรงหลังลูกปัดนี้ ที่ผมใส่ลูกปัดอ่ะไม่ใช่อะไรนะพี่ ผมกันว่า
ทำอย่างนี้ควางให้เพื่อนดูอย่างนี้
คือผมกันว่า ไอตัวกิฟเนี่ยมันจะไปกระแทกกับลูกหมุนกิฟอาจจะหักได้ ผมก็เลยใส่ลูกปัดไว้เฉยๆจริงๆมันไม่มีอะไรไม่เกี่ยวอะไร ผมแค่ใส่ไว้กันมันกระแทก
แล้วชุดตะกั่วนี่ทำจากอะไรยังไงบ้าง
ตะกั่วเนี่ยอันเนี้ยมันเป็น
drop shot
ลูกบิดกุญแจ
เจ็ดเข้ลูกบิดกุญแจมาหล่อ
มาหล่อมาใส่ตะกั่ว
ถ้าเป็นตะกั่วแบบตะกั่ว ที่ขายสำเร็จแต่ต้องใช้กี่ลูกกี่กรัม
โอ้โหมัน ก็ประมาณครึ่งโลอ่ะเนี่ยลูกหนึ่งประมาณครึ่งโลเนี่ย พี่ลองจับประมาณครึ่งโลได้ครึ่งโล
ครึ่งโลนะฮะก็คือแม่งแทบจะเอากระพวนมาหล่อ
ใช่
ใช้กระพวนหล่อแล้วก็ต่อสาย นี่เดี๋ยวขอให้ดู ต่อสาย เหมือน drop shot นะครับมันจะมี
ใช่
เป็นกิ่งออกมาอย่างนี้นะเนี่ยนะกิ่ง ยาวๆมาเนี่ยก็คือเหมือนตก drop shot นะครับ drop shot ด้วยแฮนด์ไลน์แล้วก็ด้วยอุปกรณ์ที่แบบบิ๊กควายนะครับบิ๊กควาย ชุดใหญ่หนักแน่นนะครับโอเค ต่อมาด้วยเหยื่อพูดกันถึงเรื่องเหยื่อ basic พื้นฐานก็ ไม่พ้นขนมปังนะฮะพื้นฐานขนมปัง วิธีการเกี่ยวขนมปังถ้าสมมุติว่าเราใช้ขนมปังเกี่ยวยังไงเอามา
ก็ร้อยมาลัย
วิธีอธิบายเพื่อนดูขนมปัง ร้อยมาลัย ก็สปอนเซอร์ฟาร์มเฮาส์เข้าได้นะครับ คือทำไมเราถึงใช้ฟาร์มเฮาส์เพราะว่าเป็นขนมปังที่เพื่อนๆนักตกปลาก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าเหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่มแล้วก็ มี
ขนมปังของคนไทย
ไม่ค่อยแตกนะครับเวลาแบบปั้นหรือบีบนะครับอยู่ตัวดีนะฮะ จะรสไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับจะ whole wheat whole grain หรือว่าจะขนมปังธรรมดาขาวๆมีขอบได้หมดนะครับ ขอบเอาไหม
เอาหมดพี่
เอาหมดนะ
เนี่ย
เนี่ยละเฮ้ยโอ้โหได้ยินแล้วว่ะแม่งขึ้นว่ะแม่งขึ้นยั่วยวนแล้วนะครับได้ยินขึ้น
ได้ยินเสียงป่ะ
ตีน้ำนะฮะ
ไม่มีอะไรเลยพี่พับ อย่างนี้
อ๋อพับเป็น
แค่
ลอน
ให้ร้อนๆให้มันเป็นไตๆนะ ก็ร้อยเลย
อ๋อไม่ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ร้อยอย่างนี้เลย
สักใช้ประมาณสักกี่ช่วงหนึ่งแผ่นเลย
แผ่นหนึ่งเลยพี่
ก็คือหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งพวง เฮ้ยลืมพูดถึงตัวเบ็ดยังไง
ตัวเบ็ดประมาณเบอร์16 17ประมาณนี้
เบ็ดเบอร์16 17เนาะล่วง
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆอ่ะเขาใช้3ทางกัน
ฮะ เบ็ด16 17หรือ3ทาง3ทางแล้วจะร้อยเข้าไปในมาลายยังไงครับอ๋อร้อยทางตูด
ใช่ร้อยทั้งตูดเข้าไป
โอ้3ทางนี้ก็เถื่อนเกิน แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยติดอุปสรรคใต้น้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยติด
เพราะว่าหนึ่งก็คือสายชิ่งเรายาวๆใช่ไหมอ๋อแต่สายหน้านี่ก็คือสายชิ่งก็คือ
ก็ร้อย สั้นๆพอ
ไม่ต้องสั้นอันนี้ขนาดเท่าเดียวกันกับสายพิ้วอะไรช่วง2ใช่ไหม
ไม่เล็กกว่า
เล็กกว่าอีกเหรอก็คืออ๋อกลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือ reset ใหม่มีสาย3ช่วงช่วงที่1สาย main 100ปอนด์นะครับช่วงที่2ก็ลดลงมาสักครึ่งหนึ่ง 50สัก50ปอนด์
ใช่
ใช้อยู่ประมาณ50 15เมตร15เมตรแล้วก็สายชิ่งหน้าก็คือไอ้ที่เราต้องมาร้อยตัวเบ็ดนะมาผูกกับตัวเบ็ดแล้วก็ร้อยมาไหลก็ประมาณ1ศอกก็ใช้ประมาณนี้แต่มันความพิ้วมันก็อยู่ที่สายช่วง2อยู่แล้วนะครับความยาวไอ้สายที่เราร้อยมาลายเหยื่อเนี่ยเพื่อที่มันเล็กหน่อยเพื่อที่ว่าเหยื่อจะได้แตกนะครับเอ้ยไม่แตกโทษทีเหยื่อไม่แตกแล้วก็ร้อยได้ง่ายแล้วก็ผูกตัวเบ็ดได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าสายที่มันใหญ่มันก็เข้าตัวเบ็ดยากนั่นแหละเป็นประมาณนี้อ่ะมาเหยื่อเด็ดนะครับเหยื่อเด็ด
เหยื่อครับเหยื่อที่เราจะใช้
นะครับนอกจากขนมปังนะฮะก็มี
ข้าวอัด
ไม่ใช่ปูอัด
ข้าวอัด
โอ้โหข้าวอัดว่ะ ข้าวอัด อ่ะ การหุงไงอ่ะข้าวอัดทำยังไงข้าวอัด
เวลาเราหุงใช่ไหมโอ้
อันนี้ข้าวอะไรก่อน
อันเนี้ยเป็นข้าวเสาให้
สาวให้มันเพราะอะไรสาวให้
เพราะว่าข้าวหอมมะลิอ่ะมันเละ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราหุงอ่ะเราต้องใส่น้ำเยอะ
ใส่น้ำเยอะ
อ่า
แล้วทำไมถึงเป็นก้อนอัดอย่างนี้ได้
ก็คือพอเราหุงเสร็จปุ๊บอ่ะพอข้าวมันสุกปุ๊บอ่ะ ยกลงมาปุ๊บแล้วเราก็หาอะไรกดเลย
อ๋อ
กดเลย
ก็คือหุงข้าวแบบปกติแต่ใส่น้ำเยอะเวลาข้าวดีดแล้วมันจะออกแฉะหน่อยๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ใส่น้ำเยอะ ใช่ออกแฉะพอออกแฉะปุ๊บเราก็เอากดลงไปประมาณสักเซนเดียวพอ เพราะว่าเวลาที่ข้าวมันเย็นอ่ะมันจะยุบ
แล้วมันจะกลายเป็นแป้ง
มันจะแน่นใช่มันจะแน่นเลย
นี่นะครับแน่นจริงๆนะครับเนี่ยไม่แตกเลยนะครับเนี่ย ผมบีบเล่นปกติถ้าเป็น ข้าวทั่วไปเนี่ย บีบไม่แตกนะครับตอนนี้ถ้าเป็นข้าวที่หุงทั่วไปนี่คือร่วนซุยนะร่วนซุย เนี่ย หอมด้วย สูตรบุ๊ก
ใช่เพราะที่หอมมาคือ ผมจะเอาไปตั้งไฟเพื่อให้มันไหม้
อ๋อคือเอาจีอีกทีนึง
ไปจี่อีกทีนึงพอไหม้เมื่อมันจะมีกลิ่นหอม
คือไม่ต้องใส่หัวชงหัวเชื้อใดๆนะครับเราใช้ข้าวสาวให้นะครับแล้วก็ หุงโดยที่ใส่น้ำมากกว่าปกติสักหน่อยหนึ่งนะครับเวลาข้าวสุกดีดเรียบร้อยแล้วก็ถอดปลั๊กนะฮะแล้วก็
กดเลยพี่เอาทัพพีอะกดลงไปให้ยุบไปประมาณเซนหนึ่งพอเลย
อ๋อไม่ต้องทิ้งไว้
ถ้าเกิดพี่อัดแน่นมากอ่ะข้าวอ่ะมันจะเป็นไตพอเป็นไตปุ๊บอ่ะมันจะแข็ง
ปลาไม่กิน
มันก็กินแหละแต่ว่าบางทีจังหวะวัดอ่ะเราวัดไม่ติด
อ๋อข้าวไม่แตก
อย่างเงี้ยคือแบบพอปลามันมาขบใช่ป่ะขบปุ๊บอ่ะมันแตกเลยเห็นป่ะ พอปลามันขบปุ๊บอ่ะมันแตกเลย
อ่อยไปหนึ่งก้อน
ใช่
แล้วก็เกี่ยวก็แบบเดียวกับขนมปัง
ใช่ นี่ แต่ว่ามันจะเยอะหน่อยเพราะว่าข้าวอ่ะพอมันโดนน้ำมันจะค่อยๆหลุดไปเรื่อย
อ๋ออ่อยไปในตัว
ก็เหมือนอ่อยไป
ใช้ประมาณกี่ก้อนต่อหนึ่งรัน
สี่ก้อน
สี่ก้อน
ใช้สี่ก้อน
อันนี้หุงมากี่หม้อ
หม้อเดียว
หม้อเดียว ก็ต้องคือเหยื่อเด็ดเรามีเท่านี้นะฮะ
ใช่
ก็เท่าไหนเท่านั้นนะครับช่
ก็ลงได้เลย
วงนี้มันยังเป็นช่วงที่ไม่ใช่น้ำแดงจัด 100% นะครับมันเป็นช่วงหัวน้ำแดงนะฮะก็หมายถึงว่าน้ำแดงนั่นแหละแต่ทีนี้ยังมีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่นะครับมีการขึ้นการลงของกระแสน้ำไม่ใช่แบบไหลลงทางไหลทางเดียวไม่ได้ไหลทางเดียวนะไม่ได้ไหลลงอยู่ทางเดียวนะฮะไปรอกันเลยดีกว่าเอา
แล้วก็เวลาหย่อนใช่ไหมก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเราปล่อยข้าวไปปุ๊บปล่อยไปแล้วนะ ผ่อนไปผ่อนไป
อ๋อเราเอาข้าวไปไม่ใช่หย่อนทุ่นลงไปไม่ใช่เอาตะกั่วลง
ใช่ครับ เอาข้าวไปก่อนเลย แต่ พอมันสุดสายน้ำปุ๊บมันจะถึงตะกั่วแล้ว
อ่า อ่า
อันเนี้ยตะกั่วแล้วนะ
อ่า
พอเป็นตะกั่วเนี่ยเวลาพี่หย่อนอ่ะพี่ไม่ต้องโยน
อ๋อหย่อนตุ่มลงไปเลย
พี่ค่อยหย่อนไปค่อยๆหย่อนไปเบาๆแล้วเวลาพี่ปล่อยอ่ะ
อ๋อ
พี่ก็ค่อยๆปล่อย บางคนเขาปล่อยลูดปื้ดลงไปเลยอย่างเงี้ยบางทีอ่ะ
เหยื่อแตก
ข้าวมันถูกกระชากเพราะตะกั่วเรามันหนัก
ใช่ อ่า โอเค
แล้วก็ค่อยๆหย่อนไป
อ่าฮะ
เนี่ยถึงแล้ว
ถึงแล้วก็คือถือไว้เฉย
ก็ปล่อยไปอีกปล่อยได้ก็คือเหมือนแบบเราเปิดลอกเลยแบบผ่อนไป
ๆจนกว่ามันจะหยุดจริงๆอ่ะเหรอ
มันหยุดพี่แต่ว่าที่มันไปเพราะน้ำมันพาไป
ก็คือปล่อยให้น้ำพาไปเรื่อยๆเลยเหรอ
น้ำไม่ได้พาตะกั่วนะน้ำพาข้าวไป
อ่า
แค่นี้พอประมาณนี้เราก็กะว่า มันห่างเรือเราไปสักประมาณ20 เมตรแล้วก็พอ
ห่างเรือ20 เมตรก็พอ
ทีนี้
พอมาณแล้วยังไงเราก็ถือไว้เลย
พี่ก็ถือไปเลย พี่ถือเลย
อ้าวนี่ให้กูตกเลยเนี่ย
ตกเลย
เอาเหรอเอาตกลงมันทำให้ผม ประมาณเนี้ยที่เขาอธิบายนะฮะก็นี่เป็นครั้งแรกของผม ไม่ต้องแอปนะครับผมไม่แอปเซียนอยู่แล้วนะครับไม่ได้ตีเซียนอยู่แล้วคือไม่เป็นคือไม่เป็นนะฮะเรียนรู้ไปด้วยกันไม่มีการว่าแบบเฮ้ยซ้อม
เนี่ยสมมติว่าเวลาปลามันกินใช่ไหมผมจะบอกพี่สมมติว่า พี่ถือไว้นะพี่ถือไว้หนักๆหนักๆสมมติว่าน้ำมันหนักๆอย่างนี้ใช่ไหม พอปลามันกินปุ๊บสายมันจะเบาอย่างนี้เลย
เอาเหรอสายมันถอนเหรอ
คือที่มันถอนเพราะว่าปลามันว่ายสวน
อ๋อ
มันจะถอนพอมันถอนมันก็จะดึงบึ๊บบึ๊บบึ๊บอย่างนี้เลย
คล้ายๆกับว่าแบบ มีติดขยะติดแล้วแบบมันก็ติดถุงแล้วมันดื้นนืดนืด
แต่ว่าเราจะรู้ว่าปลากินเพราะว่ามันจะแรงมันจะกระตุกแบบปึ๊กปึ๊กอย่างนี้เลย
ไปเดี๋ยวไปดูตัวแรกว่าจะเจอตอนไหนยังไงตอนนี้ก็ ถือสายรอไปก่อนตัวแรกจะมาตอนไหนก็ยังไม่รู้นะฮะ เราต้องเชื่อนะครับเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วนะครับ มีอะไรก็ต้องฟังนะว่าเราไม่มีประสบการณ์นะฮะ ฟังไว้ก่อนแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บประสบการณ์นั้นๆนะครับจากแบบ หน้าหมายนะครับที่เขาตกเป็นนะครับจะได้ เก็บไว้เป็น skill ของตัวเองนะครับตกมันให้เป็นแทบทุกอย่างไปเลย
เวลามันกินก็กินเวลามันไม่กินก็ไม่กินเลยพี่
เนี่ยร่องกลางเราไม่ตกร่องกลางที่มันเป็นไอ้นี่ผักวิ่งอ่ะ
ผมว่ามันไม่มีอ่ะ
เหรอ
คือถ้ามันมีมันขึ้นเห็นเลย
อ๋อ
อย่างเงี้ยอย่างร่องเนี้ยมันยังพอมีขึ้นไง
ยังพอเห็นเมื่อกี้ยังเห็นอยู่อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ตามนั้นเราจะอยู่อย่างนี้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ถ้าครึ่งชั่วโมงไม่แดกก็ย้ายนะครับ ย้ายไปเรื่อยนะฮะ
ต้องหาไปเรื่อย
เฮ้ย
กินใช่ป่ะ
กิน
กระตุกอยู่ป่ะ
ไม่กระตุกแล้วเมื่อกี้มันดื้อไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันอาจจะกินต่อ พี่หยกหน่อยหยกขึ้นมาเบา หยกบอกให้สายมันไปเงี้ย
หยกเหรออ๋อแบบมันแค่ว่าลากกลับมาเหรอ
เบาๆ แล้วก็ปล่อยไปใหม่
ถ้าเหยื่อหมดเราจะรู้ได้ไงว่าเหยื่อหมด
ข้าวอยู่นานพี่
อ๋อนานเลยใช่ไหม
เราไม่วัดมันก็ไม่แตก
ไม่แตกเลยเหรอ
มันก็หลุดอยู่นะมันก็ค่อยๆหลุดไปเรื่อย
เฮ้ย
กินอยู่ใช่ไหม เวลามันกินคือมันจะดึงหมดเรารู้ เลย
ก็เมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมาบึ่งเดียวแล้วหายไปเลยวะ นึกว่าแบบ
บางทีมันไม่ใช่สวายพี่อาจจะเป็นพวกสายยูเล็กๆอ่ะ
นะครับตัวแรกมาถ่ายไม่ทันนะไม่ใช่ถ่ายไม่ทันกดโหมดผิดนะครับไปกด timelapse นะฮะตัวแรกเต๋เจอมาแล้วนะครับ โอ้โหดูมันสะบัดน้ำใส่ เราสองคนนะครับ ถือว่า
เปียกหมด
เปียกจริงอ่ะแม่งวักน้ำใส่เลยอ่ะ เหลือของผมนะครับตอนนี้เต๋ปลดล็อกไปก่อนแล้วอ่ะแต่ไม่มีช็อตไม่เป็นไร นับหนึ่งแบบไม่มีช็อตไปก่อน นี่นะมาดูช็อตที่ผมดีกว่าจะตั้งใจแล้วนะครับจะตั้งใจเลยนะครับ ดึงสู้นะครับเยอะๆประมาณก่อน ทิ้งไว้โคตรนานนะครับ ผ่านไปประมาณ20 นาทีได้นะกว่าจะตัวแรกเข้ามากินอ่ะ โอเคนะครับย้ายนะครับ มันนานเกินไปนะครับที่เราจะรอนะครับมัน โคตรนานนะฮะครึ่งชั่วโมง ไม่มีอาการอะไรก็ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนะฮะไม่รู้จะอยู่เฝ้าอะไร ไปหาจุดใหม่ๆดีกว่านะครับนี่คือข้อดีของการที่แบบตกบนเรือนะฮะตกบนเรือเราก็สามารถย้ายหมายได้แต่ถ้า นานาที่ตกชายฝั่งก็สู้ๆนะครับสู้ๆ อย่างพวกแบบตกบนสะพานนะ ก็ต้องสู้ๆกันไป
ตกบนสะพานนั้นคือรอปลา
รอปลาเข้ามาไปเดี๋ยวไปย้ายหมายนะครับแล้วก็ไปดูหมายต่อไปกันนะครับว่าหมายต่อไปจะปึ่งจะปังหรือเปล่า ถ้าเกิดเจอแบบเด็ดๆดีๆก็ ไม่น่าจะแบบ รอนานขนาดนี้นะถ้ามีฝูงมีตัวเข้านะ ไปโดนอะไรไม่รู้ หายไปก่อน ของผมสายมันพันนะสายพัน ไม่เลวเว้ย ถุงขยะเสือกมา สกัดดาวรุ่งซะได้
เนี่ยขึ้นปลาขึ้นหลายตัวแล้วปลาขึ้นเริ่มเยอะแล้วพี่
สู้ดีปะ
สวาย
น่าจะเท่ากัน
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอีกเหรอ
อุ้ยเบ็ดเกลียวเบ็ดเกลียวเบ็ดเกลียว
โดนมา ชุลมุนนะฮะ เต๋ก็โดนมาอีกตัวนะครับโอ้โหผมนี่โดนสกัดดาวรุ่งนะครับโดย กระสอบข้าว โหสู้นะครับมันสู้นะครับมันสู้นะฮะนี่คือ การปะทะกันนะครับโดยตรงนะครับระหว่างมนุษย์กับปลานะครับ ไม่มี เครื่องทุ่นแรงนะฮะ ตัวต่อตัวตัวต่อตัว แบบโบราณนะครับโบราณเขาเล่นกันอย่างนี้นะครับ มาแล้ว ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออก อย่า
สวิงสวิง
ตะวิงตะวิงตะวิง อึ๊บ เอาไอ้เฮียนี่หันอีกแป๊บนึงแป๊บเดียว
พันอีก
เอาหลุดแล้ว หอนตูด โอ้ยโอ้ยต้องปล่อยนะครับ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  ถ้าเป็นรอก ฝรั่งนี่ก็เสียงก็ฟีดฟีดนะครับกรี๊ดกรี๊ด น้ำไหลนะครับ ปลาน้ำไหลมันก็จะ แรงมันดีเรียบร้อยนะครับตัวที่สองนะครับ
ร้อย 3 โล
สวยนะครับสวยนะครับ เปลี่ยนแนวหย่อนมา แจมทางขวามั่งนะครับ ขวามือขวามือ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะถนัดหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้ก็ เท่ากับว่าเล่นมือซ้าย ฝั่งโฟร์แฮนด์ ถึง ลูกปัดแล้วนะครับถึงลูกปัดแล้วก็ ถอยเข้าไป แบบนี้แล้วก็หย่อนตุ้มลงไปนะฮะตุ้ม ลูกตุ้มนะฮะหย่อนลงไป โอเคถึงพื้นแล้ว ถึงพื้นแล้วก็ปล่อย
ถึงพื้นแล้วปล่อยอีกพี่ปล่อยอีกปล่อยอีกหลายหลายหลายว่าแล้วนะ
ปล่อยอีกปล่อยอีก ไหลเพื่อความพิ้ว หลายๆวาหน่อย พอละ พอละ ให้มึงเท่านี้พอ ก็ จับสายไว้ผมยังจับจังหวะไม่เจอนะครับจังหวะที่ปลามันกินยังไงนะเพราะว่ายังไม่โดนจริงๆนะครับ เดี๋ยวโดนแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อารมณ์มันจะเป็นยังไง เมื่อกี้อาการมันเป็นยังไง
มัน
เบาวืดเหรอ
มันเบาแล้วก็วืดเลย มันย้อนที่มันสวน
มันกินแล้วก็ว่ายสวนขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันหันหน้าขึ้นเหนืออย่างเดียว พอมันกินมันเหมือนว่ามันก็ไม่รู้ตัวหรอกว่ามันกินเบ็ดอ่ะ
มันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ
เดินหน้าอย่างเดียว
ถ้ากับว่าเราต้องสาวสายหาตัวเหมือนปลาช่อนเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องสาวพี่กระตุกได้เลย
ถ้าสายหย่อนอย่างนั้นนะ
ตุกมันยังหย่อนนั่นแหละได้
กระตุกทั้งหย่อนๆเลยเหรอ
ใช่
โอเคจำคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือ
แต่พอบอกพี่พอพี่กระตุกปึ๊กนึงปุ๊บอ่ะพี่ก็ต้องกระตุกต่อเลยนะ
ซ้ำเลยมาวัดย้ำวัดย้ำ
อย่ามันวัดย้ำ
วัดย้ำ แล้วก็ปล่อย รอจังหวะที่ตอนนี้มันตึงมืออยู่นะครับมันตึงมือถ้าเกิดสมมุติว่า อยู่ดีสายวิวก็ตามนั้นนะครับ
บางทีมันก็แบบว่าหนักๆเงี้ย
หน่วง
มันก็จะแบบนึกไปทีนึงอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
แล้วก็วัดได้เลยเหรอถ้า
ปล่อยไปก่อนปล่อยให้มันกินถ้ามันบุ๊บบุ๊บบุ๊บอ่ะ เนี่ยว่าขึ้นท้ายเรือหลายตัวเลยล่ะ
อ้าว
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นพี่บีมีลุ้น
อ้าว อ้าวมีลุ้นนะขึ้นท้ายเรือนะครับเจอฝูง เฮ้ย
ใช่ปะ ไอ้ตุกอีกกระตุกอีกกระตุกอีก สาวพี่สาวสาวสาวไว้กองข้างหลังสาวกองข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหมหนักไหม ถ้าหนักคืออยู่นะ
มันก็เหมือนจะหนักอะ แต่ไม่เห็นสู้อะไรเลย
มันยังไม่สู้หรอกพี่มันรู้สึกว่าหนักปะล่ะ
ก็เหมือนหนักเราสาวตะกั่วมา
ไม่อยู่ถ้าอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่อยู่
พี่ไม่ได้มันดึกแล้วพี่กระตุกเลยเหรอ
ใช่
พี่ต้องปล่อยก่อน
เอาเหรอ
ปล่อยให้มันยุบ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 ก่อน
รอ
มันแรงเลยใช่ปะล่ะ
มันเหมือนก็จะสวนออกไปเลยอะ ฮะ
นั่นแหละมันกินพี่จะต้องปล่อยมันก่อน
ปล่อยเหรอ
คือมันไม่มาตอดก่อนเหรอหรือมันดึงไปเลย
ฮึด แบบฮึดออกไปอย่างเงี้ยทำให้มึงแบบต้องก็แบบเฮ้ยวัดเถอะอ่ะเออ
ต้องปล่อยก่อนพี่ปล่อย
เอาละโอเคใจร้อนเกินไปนะครับคือประสบการณ์ไม่มีก็เป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ยกูกิน
ใช่ปะเอากระตุกเลยกระตุกแรงๆพี่แรงๆตุกซ้ำเห็นป่ะเห็นป่ะเอาลุยสาวอีกสาวอีก สาวอีก
ไม่มีว่ะ
มีมันเหมือนไม่มีแต่มันมี มันเหมือนไม่มีพี่แต่มันมีแน่นอน หนักไหม
ไม่มี
มี
ไม่มี
ผมว่าพี่กระตุกเบาไปว่ะ
เฮ้ย
มีป่ะ
มีเจอแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
นั่นไง
โดนแล้ว
พี่ก้าวข้ามไปก้าวข้ามไป
เฮ้ยสู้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  สู้สู้สู้
มันจะนัวแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันต้องแบบ จังหวะที่มันกินถี่อีกบึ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 กหนึ่ง
เออมันจะอย่างนั้น
มันจะอีกบึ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 กหนึ่งโอ้ยสู้สู้สู้ นี่นะครับการต่อสู้ระหว่าง คนกับปลาที่แท้จริงนะฮะ ได้เกิดขึ้นแล้วโอ้โห โบราณโบราณสไตล์นะครับโบราณโบราณสไตล์เจอนี้แล้วนะครับเจอลูกตุ้มแล้วนะครับ อันนี้สายล็อกสองนะครับสายล็อกสองเอาลูกตุ้มขึ้นมาก่อน
ตุ้มวางไว้ก่อน
จะไปท้ายเรือมันจะไปท้ายเรือ มันจะไปท้ายเรือเฮ้ยแสดงว่าเจอฝูงนะฮะ
เดี๋ยวโป่งก็ดีเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้วพี่แม่งโคตรตื่นเต้น
เฮ้ยโอ้โหแม่ง สู้นะมันสู้มันสู้มันสู้
ระวังเข้ากาบ
ลงเข้ากาบเรือลงเข้ากาบเรือ คือมันจะลำบากตรงที่เราไม่รู้ว่าเราจะล็อกสายกับมือยังไงนะครับ
แต่มันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บแต่ทีนี้ มาแล้วมันมาแล้ว
เยี่ยมเหลือ
โอ้ยมันเต็มท้องแน่นอนถ้าอย่างนี้ มันเต็มท้องแน่นอนถ้าอย่างนี้ เย้ ไอ้เชิญหน่อย เย้
เรียบร้อย
โอ้โหมาแล้วนะครับไอตัวแรกเมื่อกี้ผม วัดวืดไปนะครับเพราะว่าไม่รู้จังหวะนะครับ ตัวนี้ปล่อยให้มันกินแบบซอยๆนะครับ
ใช่มันจะกินซอยๆมันจะดึงไปก่อนทีนึงแล้วมันจะซอยๆ
ซอย นี่ ฮ่าฮ่า โอเค เฮ้ยรีบหย่อนต่อรีบหย่อนต่อมันต้องมีอีก มันต้องมีอีกใช่ไหม
มีอยู่แล้วพี่ ไอ้ก็มีมันมี ถ้าเกิดมันมีขึ้นอ่ะคือเดี๋ยวมันกินพี่
มันมีเชื้อแล้วใช่ไหมมีเชื้อการเดินทางแล้วใช่ไหม ถ่ายทำแบบนี้โอ๊ยเฮ้ยกิน
แรงป่ะยังกินอยู่ป่ะ
ไม่กินละแต่เมื่อกี้นึก
เดี๋ยวก็กินพี่ใจเย็น
เราต้องดึงสายช่วยมันหน่อยไหม
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงปล่อยเลย
ปล่อยนิ่งๆเลยฮะ
ปล่อยนิ่งเลย
เฮ้ยเพื่อนๆตึกเลยนะครับตึกเลยนะเมื่อกี้มือแบบ ปึ๊บ ไม่รู้ปลาเล็กหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่มีคำว่าปลาเล็กนะฮะในฤดูน้ำแบบนี้นะครับยากนะครับ ถ้าปลาเล็กมีป่านี้ก่อนหน้านี้โดนปลาเล็กตอดกันระงมแล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าไม่มีถ้ากินคือกิน เฮ้ยทำไมทีเดียวเองนะ เป็นไปได้ไหมว่าบางทีจะเป็นขยะใต้น้ำมาสะกิดตึก
ไม่
ไม่ได้เลย
เพราะว่าสายเรามันไม่สายเรามันลอย
ถ่ายทำยากนะครับไม่รู้ว่าปลามจะกินตอนไหนนะครับเปิดกล้องนานก็ฮีทนะครับโกโปร
เดี๋ยวรอดูเดือนหน้าแม่งถ้าน้ำหลากหลากจริงๆเลยอ่ะแม่ง
ตอนนี้ก็ตามคาดนะครับบ่ายโมงนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับก็ ลี้ภัยถอนทัพก่อน ลี้ภัยถอนทัพก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่อีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวนัดกับเต๋แล้วก็ มาเล่นกันใหม่อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวดูน้ำดีๆแล้วก็จังหวะดีๆกว่านี้หน่อยนะวันนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ เงียบเงียบเชียบแต่ก็ เก็บมาได้3ห่างนะปลาสวาย มาดูวันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ก็พักก่อนพักก่อนเจอกันใหม่